อยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ พ่อแหลม
อ่า
เป็นจังไดพ่อแหลมอยู่ดีมีแฮงบ่
ใคร
เป็นไข้
ใครมือว่านเนี่ย
บ่ ตั้งแต่พัดปลากันก็ไม่นุ่ยมานี่
<laughs>
เป็นไปได้ต่างเนาะ
เป็นงอกแงกยังวะ
เป็นงงงแงก ตั้งแต่บ่มีแม่นุ่ยมาเนี่ย
เออ
มันคือวางซั่นตัว
บ่มีผู้ปฏิบัติ
บ่มีผู้ปฏิบัติ
อืม
โอ้
บ่สาม ตามเกิดสามนี่
ตามเกิดตามตามมีตามเกิด
ตามนี่ตามเกิดบ่
เออแม่นครับ
อันเดียวกันนะ
อันเดียว <laughs> โอ้ย แต่แต่ปากันกับ แม่นุ่ยมานี่ก็
แล้วว่าเอาไปหาเล่น แชร์เล่นสาวแล้วว่า
เราว่า
อืม
เราก็เลยป๋า
คือพา
เลยป๋า
ที่หามือนี่ละ
โอ้ที่เสียมือแล้ว ก็เลยเป็นไข่ได้บ่เนี่ยพอ้
โอ <laughs> ป๋าเมียเป็นใครเลย
บ่เมียป๋า
โอ้เมียป๋า
เมียป๋ามาแล้วเป็นไข่ได้หามือแล้วหามือนี่ละ
อืม
แม่นบ่พอ แต่รู้ตัวนะพอเนาะ
เป็นยังไงคือได้ถือป๋ากันบัดนี้
โอ้ยเนาะ จังว่า ป๋านี่ไปนอนอยู่วัดได้บ่เนี่ย
เอ้า
ไปนอนอยู่วัดแล้วก็กลับมาได้ดิ
อ่าไป <coughs> จำศีล
ไปจำศีล
จำศีลก่อนว่า
อืม อืมออดออดแอดแอดได้เนี่ยแอะแอะอยู่เนี่ยเออ
บ่มีคนเบิ่งเด้
บ่
แม่น
โอ
บ่มีคนดูแล้
ยเนาะบ่มีคนดูแลได้บัดนี้
เออพ่อแหลม ผมไปใส่บาตรมื้อเช้านั่น แม่หนุ่ยเราฝากความมาอยู่เด้
ฝากความมาวางเลย
เราฝากความมาว่า รถซาเล้งคันเก่าๆนั่นน่ะ อันจอดอยู่เฮียนแหม
ขายบ่ติ
อืม
มันมีเงินใช้แล้วสิขาย
เราสิขาย
แล้วขายรถ
ไปหยัง
ขายขายรถ
มันมีเงินใช้ก็แล้วขายรถ
บ่
อืม
บ่แพงมันบ่นี่
บ่บ่ เอามาคืนไปดอก
บ่ขึ้นไป
ขึ้นเลยสินี่ตายแล้ว
จังได๋จังว่าสิบ่ขึ้นอีหลีติใจคอสิบ่อยากกลับไปหาแม่นุ่ยเลยติเลยพ่อ
บ่แล้ว เขาว่าเขามีผู้สาว
เขาว่าเขาว่าเจ้าเป็นผู้สาวไหม
เออ
มาสร้างว่ามันมันเป็นความเขาบ่
แม่นบ่บัดนี้
เออมีแต่ซ้ำนั่นน่ะ
ส่ำนั้น
เออ
บ่ดี
บ่เกิงเล่าดอก
บ่บ่ทอแม่นุ่ยเลยแม่นบ่
บ่แล้ว
โอ้ยเนาะ
โอ้ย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 
แต่ว่าเราบ่เอาเฮาสิ
โอ้อันมื้อนั้นด่ากันอยู่นั่นแม่นบ่
เออเออ
โอ้อัน สิไปอั่นสิไปนอนอยู่วัดแม่นุ่ยว่าจั่งซี้เนาะมื้อนั้น
อ่า
ไปนอนอยู่วัดสิไปนอนอยู่วัดจั่งใดพุ่นน่ะเราว่า <coughs> แม่ชีก็หนีกระเจิงกระเจิงตัวเราว่า
ย่าน
เอ
ย่านย่านบ่แหลมบ่
อย่านพ่อแหลม
ย่านพ่อแหลม
เจ้าฮู้จักบ่แม่นุ่ยเราว่าจั่งใด พ่อแหลมหน้าหลีพะนะ
<laughs>
แม่หน้าหลี
มาว่ะ
เราว่า
โอนาลี
แม่นหน้าหลี มันแม่นความเขาว่าอยู่ติพ่อ
บ่ว่าแล้ว
แม่นบ่
หมูบใส่ตัวเทียเด้
หมูหมูใส่หยัง
หมูใส่
หมูใส่หยัง
<laughs> หมูบที่แล้ว
หมูใส่หยัง
หมูใส่หยังพ่อ
ใส่หยัง
หมูบใส่ดูกหมู
<laughs> บ่ได้บ่ได้หมูใส่หลีแม่นบ่
บ่ว่า
บ่หมูใส่หลี
ไปหมูบใส่จังได๋
ไม่
มีกินบ่ดีเนาะ <laughs> กินตัวโต
<laughs> ยินตัว
มันบ่ล้าง มันบ่ล้างเลยเด้
เอานั่นล่ะแม่นุ้ยว่าฝากความมาบอกอีกอันหนึงอยู่ อืม ที่ดินนั่นที่ว่านั่นแหม ที่ดินนั่นอยู่ติดถนนดำถนนสี่เลนนั่นน่ะ
โอ้
อันที่พ่อซื้อไว้สองแสนกว่านั่น
ทาง ทางไปวัดน่ะ
เออทางไปวัด
ยังเราจะขายซั่นบ่
แล้วว่าเราสิขายบัดนี้
ได้กำไรบ่ล่ะ
ก็สิได้อยู่ล่ะเรายังขาย
กำไรอยู่เออเราเราได้
แม่นได้กำไรแน่
ได้กำไรก็ขายเราสิขายก็ขาย
เออ ขาย
เพราะว่าแล้วดอกขายซะบ่ได้ห่วงน้ำดอก
อือ เออเออเออ
ก็ปั่นให้เราละไป
เออ คือบ่มีหยังสิเป็นห่วงเลยแม่นบ่
บ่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 
เบิดห่วงแล้วบ่พ่อ
อืมเบิดห่วงแล้ว คือคือหนีมาจำศีลแล้วเนาะพ่อ้
โอ
คือคือเว้าอยู่นี่คือหนีมาจำศีลแล้วแต่ว่า
เขาว่าเขาว่า
ความความ แต่ว่าเออเขาเขาว่า
เขาว่าเขาว่าว่าสิบวชใช่ไหม
ว่าสิว่าสิบวชติบ่น่ะ
เอาสิบวชที่บัดนี้
เออ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
บวชตัว
ตายตายตาย
เมียก็บ่เอา
เมียก็บ่เอาแล้ว
ผู้สาวเขาก็บ่เอาเขาบ่เอา
ผู้สาวเขาก็ทิ่มแล้ว
เขาทิ่ม
ผู้พ่อไปหามื้อนั้นน่ะ
เออ
อีหลีเนี่ย
อีหลี
ปาโถ่
เขาบ่เอาดอก
มันแค่แค่อีหว
เขาวัดก่อนแล้ว
เขาวัดก่อน
เขาวัดก่อนแล้วบ่องบ่องเพลงเนาะพ่อเนาะ
แม่น มองมองที่สิอยู่นั่นน่ะ
เอาแม่ซี่สิบ่กระเจิงคือเพิ่นว่าอีหลีติเด้
จังแล้ว
ระวัง
แต่ว่าแต่ว่าคันพอแล้วในมุดนี่ต้องต้องมุดก่อนเด้ แม่นบ่บ่
บอกไปสิระวังไว้ดีๆ
บ่ <laughs> เดี๋ยว
กูสิหมก
เดี๋ยวต้องเจอแม่นบ่บ่
อืม
โอ้ยเนาะเอาบัดนี้เราฝากมาบอกอีกอยู่ดิ
อย่าเอามาของเขาภาคมือ
พ่อแหลม
ของเอ็ม
พ่อแหลม เราฝากมาบอกอยู่ดิ เรื่องสุดท้ายแล้วเด้บัดนี้
ว่าหยัง
พ่อแหลมทำใจไว้ดีๆเด้อ
ว่าหยัง
คันเจ้าบ่กลับขึ้นไปหาเราเราสิขึ้นไปหาผัวเก่า
ฮะ
คันเจ้าบ่กลับไปหาเราเราสิกลับขึ้นไปหาผัวเก่า
ขึ้นมาพ่อโบ
ขึ้นไปหาพ่อโบ
ห่วย แม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว เราฝากมาบอกว่าข่อยไปใส่บาตรมื้อเช้านะ
เฮ้ยเขาสิออกวัดกันซั่น
บอกไปหยัง
ออกไปหยัง
ลาศีลแล้ว
ลาสิน
<laughs>
ลาศีลลาศีล
ในจัก
ลาสิน
อืมเขาจำศีล
รา ราศีหรือราศี
ลาสินลาสิน
ลาศีล ลาศีลไปจำศีล
โอ
ไปราศีไปจำศีลว่าดิ
้
อ่ะโอเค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 บอกเราเด้อบอกเราเด้อ
สิบอกเราอยู่
จะได้ก็สร้างเราเอาก็สิอยู่หาอะไรไปหาเราล่ะ
สิไปหาเราคือเก่า
เออไปหาเราคือเก่า
สิกลับไปหาเราคือเก่าแม่นบ่บัดนี้
เออร่มเอ่อเป็นตายไล่ดีจะได้ ก็สิขึ้นไปหาเรา
เป็นตายแล้วนี่ก็ขึ้นไปหาเราคือเก่า
เราบ่เอาก็สร้าง บ่เอาก็สิรอนั่นล่ะ
ถ้าเทียเราถ้าเทียพ่อแหลมกลับไปเราเอาเลยเฮ็ดได๋
เฮ็ดจั่งใดบัด
เฮงได้อ๋อ
บ่เอา
เออ
บ่เอาก็สิเอา
บ่เอาก็สิเอาตัว
คือสิว่าจังได๋จะไฟบุญเขาบ่เอาพ่อได้เองนี่
ความพยายามนี่
ความพยายาม
ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั่น
โอ้ต้องมุดก่อนแม่นบ่
หมดตัว
มุดหยัง
หมดหมู่
มุดหมู่
หมูหมู
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ
สั้นบ่
บักสั้นช็อกโกแลต เพราะว่าแซ่บได้พอเนี่ย
แซ่บๆบ่ เดี๋ยว
ฮะ
สัมภาษณ์เรื่องนี้ก่อน
อ๋อสัมผัสก่อนอ๋อ
อืม เว้ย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 
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ้ย คันเพิ่นบ่เอา
กลับไปยังไงเขาจังสิเอาบัดนี้เอาไปปาเขาแล้วเขาปาแล้วบัด แม่นแล้วไปหาผู้สาวเนาะ แม่ค่อยๆก็ปาตัวเนาะ บัดนี้เขาจะเขาขึ้นเขาสิกลับขึ้นไปหาผัวเก่าด้วยบัดนี้
เออป๋า
กลับขึ้นไปหาพ่อบ่โอได้บัดนี้
เขาสองคนน่ะ
เสียเขาสองคน
อืม
เออสิอยู่นำกันเลยแม่นบ่บัดนี้
อ่า
จังบ่บัดนี้
อืม
เขาเป็นผัวน้อยเขา
เป็นผัวน้อยเขา
เอาเอา
อ่า
กลับไปเที่ยวเที่ยวนี้ก็สิไปเป็นผัวน้อย
เอา เออ
ผัวน้อยเขา
ตอนแรกเป็นผัวใหญ่
กลับไปบัดนี้ สิเฮ็ดตัวคือเก่าบ่เพิ่นเพิ่นฝากมาถาม
เพิ่นถาม
บ่เฮ็ดแล้วบ่จำเป็น
บ่เฮ็ดบ่จำเป็น
บ่
บ่จำเป็นบ่เฮ็ด
คือว่างๆก็สิไปหาจุดตะบังไฟ
อ่า
เออ
โอ้นี่คือแนวเพิ่นมัก
อืม
ไปจวดมันเถอะบ่
จวดไปจวด
ไปจวดไปจวดอย่างเดียว
เอาก็ซั่นลูกสิไปบอกแม่นุ่ยเด้อ
อ่า
โอเคโอเคเอาเอาเอา
บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้วบอกแล้ว
โอเคโอเคครับ เอาแม่
แม่
อันพอแล้วมันสิกลับขึ้นมาหาอยู่เด้ถามเราก่อนเด้อ
กลับขึ้นมาใส่
น่ะ กลับขึ้นมาหาแม่ล่ะแม่แม่ฝากความผมแม่นว่ามื้อเช้า
เออ
เออว่าว่าแม่แม่นุ่ยสิกลับขึ้นไปหาผัวเก่าหาพ่อโบ
เออ
โอ้ มันแม่นอีหลีบ่
ขึ้นไปหาที่แตกยัง
ไปหยัง
คนเฮาย่างถอยหลังอยู่บ่
เอาบ่แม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 ่นุ่ยสิกลับขึ้นไปหาพ่อแหลมอยู่บ่
เดี๋ยวเราขึ้นบ่
บ่ขึ้นไป
บ่ขึ้นไปเห็นบ่
ให้เราขึ้นมา
เออแล้วว่าเราว่าสิขึ้นมา
ให้เราขึ้นให้เราขึ้นมา โอ้ยเนาะ เอาเอา
มามากินผักกาด
อ๋อ เราก็สิขึ้นมาอยู่ดอกเนาะ
เราก็สิขึ้นมาอยู่ล่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหนีจากเราเด้อ
โอ้ย บ่าวมาเด้อบ่มาไปหาใหม่เด้
เออ
เฮ้ย
บ่มาสิไปหาไหม
เออบอกแล้วฝ่าวมาเด้อ
โอเคโอเค
ฝากความไปหาเราเด้อ
ฝากความเอาเอามีหยังสิฝากความไปหาเรา
พอสิมากับฝ่าวขึ้นมาเด้อบ่มาไปหาใหม่เด้
เออ เออ สำนันเนาะ
เด้อ
โอเคขันบ่มาสิไปหาไม่เรียนบ่
หาใหม่
หาไม่เลยเจ้านี่บ่เสียดาย
บ่เสียดาย
บ่หาฝรั่งพุ่นเด้บัดนี้
หาฝรั่ง
เฮ้ย
เอาแล้วบ่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิฝากความไปหาอีพ่ออีกเด้อ
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับ พ่อแหลม แม่นุ่ยแล้วว่าขันเจ้าบ่ฟ้าวกลับขึ้นไปหาเราเนี่ย แม่นุ่ยเราสิไปหาผัวฝรั่งมานะ
ฮะ
เราสิไปหาผัวฝรั่งบ่ไปหาพ่อโอแล้ว
ไปไปไกลพ่อโอไปหาพลัง
ซีแมน
มันบ่ได้
ไปแม่ไปแม่
น้ำเหยียบมามันเดี๋ยวนี้
เออน้ำเหยียบเหยียบเล่นบ่
น้ำเหยียบเลย
ไปเหยียบมันตัว เจ้ายันอยู่บ่สาเมีย เอาเลย
แล้วเราอยู่ไสล่ะ
นี่ละ
โอ้มาแล้วบ่พอ
เออนั่น
เออ
หักคอขึ้นเอาล่ะ
เอาจุบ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  ว้าว
แล้วดีคือเขาเนี่ยเหรอ
ดีคือเก่า
ดีดีคือเก่าบัดนี้
อ่า
เจ้าระวังเด้อเจ้าระวังเราจะไปหาผัวฝรั่งเนี่ย
เศร้าไข่เด้อมาเด้อคนเอ้ยเศร้าไข่เด้อ
ดีโอ้ย
ฮักบ่ฮักบ่เมียเฮา
มียาดี
ฮักบ่เมียเฮา
อาจารย์คีไปช่างนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับ